ค่ะมาพบกับกินดีมีสุขโดยลาวัลย์หรือว่ายายพันธุ์นะคะเนาะมามื้อนี้สิหมกกบใส่ปีค่ะหมกกบใส่ปี ส่วนผสมก็สิมีนี่กบสองตัว กบที่เฮาเผาไฟไว้แล้วค่ะ เผาไฟไว้แล้ว แล้วก็หัวปีค่ะ อ่าผักอีตูต้นหอม ตะไคร้เนาะค่ะ เครื่องปรุงก็สิมีนี่ค่ะ เครื่องปรุงก็สิมีพริกแห้งหอมแดงกระเทียม ค่ะข่าค่ะใบมะกรูดรากผักชี แล้วผงปรุงรสนะคะน้ำปลาค่ะ น้ำปลาร้านะคะเกลือค่ะ ก็มาเริ่มเฮ็ด คือขั้นตอนแรก ขั้นตอนแรกเราต้องโขลกพริกก่อน โขลกพริกแห้งหอมแดงกระเทียมแล้วก็ข่าตะไคร้ ค่ะ ใส่ก่อนค่ะ นี่ค่ะพริกแห้ง หอมแดงกระเทียม ค่ะกบที่เราเผาไว้ค่ะกบที่เราเผาไว้เราเอามา เอามาสับค่ะ เอามาล้างก่อน ค่ะ กบเราสับแล้วค่ะ ต่อไปคือเรา เราสับตัวนี้ค่ะปีค่ะเราฝานปีค่ะ ฝานด้วยน้ำน้ำเกลือเนาะ เพื่อบ่ให้แหลค่ะ ค่ะปี ปีแช่น้ำแล้วค่ะ เราก็เอาลงครก เอาออกจากน้ำค่ะ โขลกใส่กันกับเครื่องปรุง ข้าวตำปีกล้วยค่ะ เอาพริกแกงที่เราตำ ใส่กับกระเทียมข่าตะไคร้ใบมะกรูดลง เครื่องปรุงลงทุกอย่างค่ะน้ำปลาร้า ผงปรุงรสจ้ะ ชูรส น้ำปลา ชิมรสค่ะ รสรสชาติได้แล้วเฮากะเท กะสิเทใส่ซ้ำนี่ ค่ะขั้นตอนต่อไป อันปีกล้วยที่เฮาตำ ผสมกับเครื่องปรุงทุกอย่างแล้ว ชิมได้รสแล้วค่ะพอดีแล้วถ้ากบลงเนาะ กบที่เฮาสับไว้ ส่งให้เข้ากัน กับปีก พร้อมกับ ใบผักอีตู่ค่ะ ต้นหอมค่ะ นี่ค่ะ เอาไปตองประกบกัน เบิ่งวิธีห่อค่ะ นี่ค่ะได้หมกหนึ่งแล้ว หมกไปเรื่อยๆจนกว่าสิหมด ค่ะหมกกบก็หมกแล้วเนาะ มีแต่สิเอาไปตั้งในซึ่ง หนึ่งค่ะ เฮานึ่งอยู่ประมาณ ยี่สิบนาทีกะสุกเนาะค่ะเนาะนี่คือหมกกบสูตรของกินดีมีสุขโดยลาวัลย์หรือว่ายายพันธุ์ค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ